แผนเพื่อวัยเกษียณกันแบบง่ายๆแบบ easy easy โปรแกรมการวางแผนทางการเงินอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมธนวัฒน์ศิริวัฒนกุลอีกแล้วนะครับ กับ ThaiPFA Talk อย่าลืมกด subscribe กด follow ThaiPFA Channel ทาง YouTube นะครับ แล้วก็ ThaiPFA Thai Professional Finance Academy ใน Facebook Fanpage ครับวันนี้เราจะมาดูแนวทางในการวางแผนเพื่อวัยเกษียณกันแบบง่ายๆแบบ easy easy กันนะครับ หลายคนสงสัยกันว่าอยากจะวางแผนเพื่อวัยเกษียณแต่ว่าไม่รู้ว่าจะต้องเก็บเงินกันเท่าไหร่ วันนี้ผมก็เลยมีโปรแกรมการวางแผนทางการเงินของ All About Fin มาแนะนำให้ทำกันได้ง่ายๆครับ เราลองมาดูกันว่าขั้นตอนเป็นยังไงครับ เริ่มต้นนะครับ เราเข้าไปที่เว็บไซต์ครับ www.allaboutfin.com เข้าไปเสร็จแล้วที่หน้าแรกเนี่ยครับมันจะมีโปรแกรมวางแผนทางการเงินให้เราก็คลิกไปที่โปรแกรมวางแผนทางการเงิน เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างครับ มันจะมีไอ้เจ้าตัววางแผนเกษียณไว้ให้ เราก็กดคลิกไปที่วางแผนเกษียณ ซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องของการวางแผนวัยเกษียณเนี่ยครับรายละเอียดมันจะมีเยอะแยะมากมายเลย มันจะมีตั้งแต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าแต่ละเดือนแต่ละปีเราต้องมีเงินใช้เท่าไหร่ถูกไหมครับ เราจะได้คาดการณ์ได้ว่าณวันที่เกษียณตกลงปีแรกที่เราเกษียณในอนาคตอีก10ปีอีก20ปีอีก30ปี วันนั้นน่ะเราจะต้องมีเงินใช้กันเท่าไหร่ แล้วตลอดอายุขัยหลังเกษียณเขาก็ต้องมีวิธีการมาคาดการณ์กันอีกว่าเราจะอยู่ต่อไปกี่ปีหลังเกษียณ ตลอดอายุขัยหลังเกษียณเราต้องมีเงินใช้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นต้องคำนวณกลับมาว่าแล้ววันนี้เราจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่ แต่จริงๆ detail ยังจะมีมากกว่านั้นอีกครับ เพราะว่าบางคนอาจจะมีแหล่งเงินเพื่อวัยเกษียณอื่นๆอยู่อีก อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆ ที่เอาไว้จะมาอธิบายกันต่อๆไปใน EP ถัดๆไปแล้วกันนะครับ แต่วันนี้เรามาดูวิธีการวางแผนแบบง่ายๆกันก่อนว่า คุณจะสามารถวางแผนเพื่อวัยเกษียณให้กับตัวเองได้ทำยังไงกัน พอเลื่อนลงมาตรงวางแผนเกษียณ เราก็เลือกคลิกไปที่วางแผนเกษียณแบบ easy กันนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีข้อมูลให้เรากรอกแล้วว่าวันนี้ จนถึงวันที่เกษียณ เรามีเวลาอีกกี่ปีที่เราจะสามารถเก็บเงินกันได้ แล้วนั่นก็อีกมุมหนึ่งแปลว่าอีกกี่ปีที่ราคาสินค้าบริการมันจะเพิ่มขึ้นกว่าคุณจะเกษียณ สมมุติผมเอาตัวเลขกลมๆง่ายๆนะครับว่าถ้าสมมุติ คนที่วางแผนวัยเกษียณตอนนี้มีอายุ 30 ปี นั่นก็แปลว่าถ้าจะเกษียณที่อายุ 60 ก็จะมีระยะเวลาก่อนเกษียณอยู่ 30 ปีด้วยกัน เสร็จแล้วหลังจากนั้นหลังเกษียณจะอยู่ต่อไปอีกกี่ปีล่ะ บางคนก็อาจจะบอกว่า 70 80 90 ถูกไหมครับ ผมเผื่อเอาไว้กลางๆแล้วกันว่าถ้าคุณอยู่ต่อไปหลังเกษียณตอนอายุ 60 อยู่ไปจนสิ้นอายุขัยที่ 90 ปี นั่นก็แปลว่าเราจะอยู่ต่อไปหลังเกษียณ 30 ปี เราก็ใส่ไปว่าอายุขัยหลังเกษียณอยู่ที่อีก 30 ปี รายจ่ายสำหรับการดำรงชีวิตถูกไหมครับสมมุติผมเอากลางๆแล้วกันเผื่อเที่ยวเผื่อไปนู่นไปนี่เผื่อซื้อของซื้อรถสารพัดอย่างที่คุณอยากจะซื้อด้วยละกัน สมมุติผมเฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ 25,000 โอเคไหมครับ เราก็ใส่ไปที่ 25,000 เสร็จแล้วที่ 25,000 นี้เราใส่เป็นต่อปี ผมก็จะกดคูณเข้าไปคูณ 12 นั่นก็แปลว่าปีหนึ่งจะตกอยู่ที่ปัจจุบันประมาณสัก 300,000 บาทด้วยกัน แต่ละคนก็อาจจะมีข้อมูลที่แตกต่างกันไปนะครับ ลองคีย์ตามกันไปก่อน กดตามกันไปก่อน แล้วพอคุณเข้าใจแนวทางแล้ว ก็ค่อยไปปรับเป็นข้อมูลของตัวเองกันอีกทีหนึ่ง ทีนี้ราคาสินค้าบริการเนี่ยครับ มันไม่ได้คงที่ไปตลอด ถูกไหมครับ เราจะพบว่าแต่ละวันแต่ละวันราคาของมันขึ้นไปเรื่อยๆเลย สมมุติผมเอาตัวเลขอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยแบบง่ายๆแล้วกันประมาณกลมๆสัก 3% เข้ามา ดูซิว่าถ้าราคาสินค้าบริการทุกปีเพิ่มขึ้นนับจากนี้ไปปีละเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3% อะไรจะเกิดขึ้นกับแผนเกษียณของคุณ อีกส่วนหนึ่งในการวางแผนสำหรับวัยเกษียณนะครับ ข้อมูลที่เราจะต้องใส่เข้าไปก็คืออัตราผลตอบแทนจากการลงทุน อัตราผลตอบแทนจากการลงทุนนี้ก็จะมีตั้งแต่ในส่วนของก่อนเกษียณแล้วก็หลังเกษียณ ทีนี้หลังเกษียณเนื่องจากว่ารายได้ของเราอาจจะไม่ค่อยมีแล้วถูกไหมครับ เราจะพึ่งพารายได้จากการลงทุนจากไอ้เจ้าเงินก้อนที่เราเก็บนี่แหละเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้ให้คุณเสี่ยงมากนะ สมมุติในที่นี้ตัวอย่างผมลองบอกว่าถ้าหลังเกษียณเราไปลงทุนไม่เยอะมาก เอาให้ได้ผลตอบแทนชนะเงินเฟ้อสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็แปลว่าหลังเกษียณผมกำหนดอัตราผลตอบแทนที่คาดเอาหวังเอาไว้สัก 4% นั่นก็แปลว่าผมจะกำหนดอัตราผลตอบแทนหลังเกษียณเอาไว้ที่ประมาณสัก 4% ส่วนก่อนเกษียณมีเวลาตั้ง 30 ปีจริงๆเราสามารถที่จะรับความเสี่ยงกันได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแต่ทีนี้เนื่องจากบางคนอาจจะยังกลัวหุ้นถูกไหมครับยังกลัวการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงอยู่งั้นผมก็อาจจะไม่ได้ใส่อัตราผลตอบแทนที่สูงมากนะเอาประมาณสักแค่ 6% ก็พอ ทีนี้ถ้าสมมุติเรายังไม่เคยวางแผนเพื่อวัยเกษียณเลยเรายังไม่มีเงินเก็บที่จะเอามาใช้สำหรับวางแผนวัยเกษียณเลยผมก็จะใส่ข้อมูลตรงนี้เป็น0กดคำนวณครับแค่นี้เองคำตอบก็จะออกมาแล้วว่าณวันที่เกษียณปีแรกค่าใช้จ่ายที่เมื่อกี้เราบอกว่าอยู่ประมาณสัก 300,000 เนี่ยครับมันจะเพิ่มขึ้นเป็น 728,178 บาทกับอีกประมาณ 74 สตางค์ ไอ้เจ้าค่าใช้จ่าย 720,000 กว่าๆเนี่ยครับตลอดอายุขัย 30 ปีถ้าหลังเกษียณมีอัตราเงินเฟ้อปีละ 3% แล้วคุณสามารถลงทุนได้ประมาณปีละ 4% ก็จะส่งผลทำให้ณวันที่เกษียณคุณจะต้องมีเงินเก็บอยู่ประมาณ 19,056,062 บาทกับอีก 96 สตางค์หลายคนอาจจะตกใจถูกไหมครับว่าโอ้โหทำยังไงที่จะเก็บเงินให้ได้ถึงประมาณเกือบๆ20 ล้านเลยไม่ได้ยากเลยครับลองมาดูคำตอบในช่องถัดไปครับคำตอบในช่องถัดไปก็จะบอกว่าคุณจะต้องเก็บเงินเอามาลงทุนทุกๆปีจนถึงวันที่เกษียณเนี่ยครับนับจากนี้ไป 30 ปีปีละประมาณ 741,038 บาทกับอีก 45 สตางค์หรือถ้าผมพูดกลมๆง่ายๆก็เก็บเงินประมาณสักเดือนละ 20,000 เท่านั้นเองวันที่เกษียณคุณก็จะมีเงินใช้ละเกือบๆ20 ล้านด้วยกันทีนี้เรามาดูคำอธิบายข้างหลังครับว่าไอ้ตัวเลขพวกนี้ความหมายของมันคืออะไรกันอีกนิดหนึ่งถ้าคุณดูข้างล่างนี้ครับมันจะมีไทม์ไลน์ขึ้นมาให้ไอ้เจ้าไทม์ไลน์แกนของเวลาตัวนี้ครับก็จะบอกว่าณปัจจุบันค่าใช้จ่ายที่เราคิดว่าอยู่ประมาณแค่ 300,000 เท่านั้นเองแต่กว่าที่คุณจะเกษียณอีก 30 ปีข้างหน้าถ้ามันมีอัตราเงินเฟ้ออยู่เฉลี่ยประมาณสักปีละ 3% วันที่คุณเกษียณปีแรกปีนั้นคุณจะต้องเก็บเงินเพื่อให้มีค่าใช้จ่ายในปีแรกอยู่ถึง 728,178 บาทกับอีก 74 สตางค์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้แปลว่าวันที่เราเกษียณแล้วราคาสินค้าบริการมันจะคงที่นะครับวันที่เราเกษียณแล้วราคาสินค้าบริการมันก็ยังเพิ่มขึ้นต่อๆไปอีกปีละ 3% นั่นก็แปลว่าปีแรกที่ต้นปีผมจะต้องมีเงินใช้หลังเกษียณปีแรก 728,178 บาทกับอีก 74 สตางค์แต่ปีถัดไปอัตราเงินเฟ้อที่มันเพิ่มขึ้นประมาณสัก 3% จะส่งผลทำให้หลังเกษียณในปีที่ 2 ต้นปีผมจะต้องมีเงินเอาไว้ใช้อยู่ประมาณ 750,000 กับอีก 24 บาทแล้วก็ 10 สตางค์ปีต่อไปอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นอีก 3% นั่นก็แปลว่าในปีที่ 3 ต้นปีที่ 3 ผมจะต้องเตรียมเงินเอาไว้ใช้ทั้งปีอยู่ที่ประมาณ 772,524 บาทกับอีก 83 สตางค์ค่าใช้จ่ายมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปอย่างนี้ครับทุกๆปีจนถึงปีสุดท้ายต้นปีที่ 30 ที่เรากะว่าเราจะสิ้นอายุขัยต้นปีนั้นคุณจะต้องมีเงินเอาไว้ใช้ถึง 1,716,000 บาทกับอีก 90 สตางค์ทั้งหมดนี้ถ้าเราสามารถลงทุนหลังเกษียณได้ปีละ 4% วันที่เกษียณคุณจะต้องมีเงินครับประมาณ 19,056,000 กับอีก 62 บาทแล้วก็เศษอีก 96 สตางค์ 19 ล้านกว่าๆหรือเกือบๆ 20 ล้านนี้ฟังดูน่าตกใจถูกไหมครับแต่ในการออมในการลงทุนถ้าเรารู้จักลงทุนรู้จักออมอย่างสม่ำเสมอแล้วทำให้เร็วเร็วในที่นี้ก็แปลว่าถ้าคุณอายุ 30 คุณเริ่มต้นทำเลยไอ้เจ้าความฝันในการเกษียณที่เราจะสามารถมีอิสรภาพทางการเงินอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเองไม่ต้องไปหวังพึ่งเงินแค่600 700หรือว่า800หรือว่า 1,000 บาทจากภาครัฐมันก็จะสามารถเป็นจริงได้ครับด้วยการเก็บเงินทุกๆปีเพียงแค่ปีละ 241,038 บาทกับอีก 45 สตางค์หรือตกกลมๆก็เดือนหนึ่งประมาณแค่ 20,000 เท่านั้นเองเห็นไหมครับว่าการวางแผนเกษียณมันไม่ได้ยากอะไรมากมายเลยเพียงแค่คุณรู้จักวางแผนให้มันเร็วรู้จักใช้ Product ต่างๆในตลาดทางการเงินเข้ามาช่วยแต่อย่างไรก็ตามจริงๆแล้วเนี่ยถึงเวลาเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเก็บเงินถึงปีละ 200,000 กว่าๆหรือว่าเดือนละ 20,000 หรอกนะครับเพราะแต่ละคนอาจจะมีแหล่งเงินออมสำหรับวัยเกษียณต่างๆอยู่แล้วทั้งภาคบังคับแล้วก็ภาคสมัครใจส่วนรายละเอียดของแหล่งเงินสำหรับวัยเกษียณพวกนี้ที่เราจะเอาไปใช้ได้หลังเกษียณจะเป็นยังไงเอาไว้ติดตาม EP ต่อๆไปนะครับเราจะค่อยๆทยอยเอามานำเสนอสาระดีๆแบบนี้กัน